นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมเครื่องเซ่นไหว้สักการะศาลพระสยามเทวาธิราชและศาลเจ้าที่ตายายประจำอาคารรัฐสภาโดยนายมงคลกิตติ์ใช้ธูป9ดอกเท่ากับจำนวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอพรให้พระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอาคารรัฐสภาดลจิตดลใจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9คนคิดอย่างรอบคอบในการตัดสินใจวาระ8ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ศาลจะมีการพิจารณาในวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านตัดสินใจเอาว่าจะเลือกบุญคุณหรือบ้านเมืองการตอบแทนผู้มีพระคุณควรเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเป็นเรื่องของบ้านเมืองก็อยากให้ตุลาการทั้ง9คนตัดสินให้ดีๆเพราะแต่ละท่านอายุใกล้70กันทุกคนแล้วควรมีผลงานให้กับลูกหลานบ้างเพราะเวลานี้สถานการณ์บ้านเมืองมีปัญหาศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ชี้ขาดทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นนายมงคลกิตติ์กล่าวนายมงคลกิตติ์เชื่อว่าการตัดสินใจของตุลาการทั้ง9คนมีความกดดันทั้งจากฝ่ายที่เป็นกลางที่สนับสนุนและฝ่ายที่ไม่สนับสนุนแต่ขอให้ตั้งมั่นว่าท่านคือหลักของบ้านการตัดสินใจมีผลทำให้บ้านเมืองพ้นภัยอันตรายได้หรือจะทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายแตกแยกได้ดังนั้นเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตุลาการทั้ง9จึงขอให้คิดให้หนักตัดสินใจตามกฎหมายและหลักรัฐศาสตร์เพื่อทำให้บ้านเมืองสงบให้บ้านเมืองเดินต่อไปข้างหน้าเพราะการตัดสินใจของท่านมีผลต่อทุกชีวิตพร้อมขอให้ตุลาการวินิจฉัยให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ขอให้ลงมติ 9-0 ให้ชัดเจนไปเลยนายมงคลกิตติ์กล่าวด้วยว่าการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้หากพลเอกประยุทธ์ถูกศาลวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งตนจะขอวิ่งรอบอาคารรัฐสภาจำนวน9รอบและตัดผมสกินเฮดพร้อมเชิญชวนประชาชนมาร่วมกันวิ่งรวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ด้วยแต่หากผลออกมาพลเอกประยุทธ์รอดตนก็อาจจะเปลี่ยนที่วิ่งร่วมกับประชาชนประมาณ2ล้านคนไปที่ทำเนียบรัฐบาลแทนซึ่งในวันนี้นายมงคลกิตติ์ยังได้ซ้อมวิ่ง1รอบเพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายโชว์สื่อมวลชนด้วย